คันบ่อยากตกนรกซ้ำอยากขึ้นสวรรค์นี่ บ่ยากปานใดได้พอไม่ออก อยู่น้ำเฮือนเฮาแม่เฮาพ่อเฮา พากันเลี้ยงดีๆเด้อ เฒ่ามาแล้วมันกลับกันตัว ตั้งแต่ยังน้อยเฮาเป็นลูกเพิ่น ว่าแต่เฮาให้แอ้ขึ้นมาพ่อแลนกะแลน ได้ยินเสียงลูกไห้ร้องไห้เหมือนหัวใจของแม่จะแตกสลาย พ่อแลนกะแลนได้ยินเสียงลูกไห้สิ้นเปียกสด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 อยู่ไห้หน้าพวกก็แลนขึ้นมา หินไตให้ตอมได้ยินเสียงลูกไห้ใจแม่สิขาดดอม เอาใจลูก คันลูกเศร้าไห้แม่ก็ดีใจ เฒ่ามาบานนี่บ่คือเก่า แม่นั่นแหละสิให้ให้เฮาอ่อย ให้ง่ายง่ายเด้อบานนี่เพิ่นเป็นลูกเฮา ว่าว่าเป็นตะเครียดก็เครียด ลูกเต่าตีหมูตีหมาตีงวดตีขั้วอยู่ตารางเพิ่นเซ็ดน้ำตาแล้วอยู่เทิงเพิ่น สู้สิขามันกินบ่เพราะว่าขึ้นได้บาทเนี่ย เตรียมตัวเด้ เตรียมตัวตกนรกเลย ถ้าทำให้พ่อแม่ร้องไห้ฝ้าวมาออยเพิ่น คือเพิ่นออยเฮาแต่ยังน้อยฮะ เพิ่นเป็นเด็กน้อยตัวเฒ่ามา เฒ่ามาแล้วใจเบาเครียดง่ายใจดีทอหมักฝ่ายใจหายทอหมักตูม ลั่งเถ่าพุ่มพุ่มปล่อยกลางคืนแต่ก่อนไก่ หนาบ่หันได้ล่างกุมปล่อยแต่ลูกหลาน ตื่นมาจม จมให้เฮาได้บุญ หรือจมให้เฮาได้บาปก็บ่จักแล้ว เพิ่นนอนบ่หลายเด้เพิ่นเฒ่าแล้ว เพิ่นเอาอายุหมามาใส่ นอนตื่นเดียวเท่านั้นหัวเมื่อขึ้นกกกเคียกเคียกอยู่หั่นแล้วก็กวักเคียกเคียก เอาไว้บ่หนึ่งไปหาบ่หนึ่งอยู่หั่นเนี่ยบัดนี้ โจกหันโจกนี่อยู่หั่น โจกไปโจกมาก็จมที่บาดนี่ ได้ยินหมาเห่าอยู่ส่งนั่นแจนี่เพิ่นได้ยินเบิดเพิ่นนอนบ่หลับ จักมันนอนตายมันจังใดมันสินอนเอาบ้านเอาเงินไปจมไปแล้วบาดนี่ หูแตกบ่ได้ยินบ่หมาเห่าอยู่หั่นอยู่เพิ่นว่า เขาสิได้ยินหยังเขานอนแสบ จม จมไปจมมาเขานั่นลูกก็ไปหนึ่งเขาเองสิได้บาทเนี่ย โจฟื้นกุมหนึ่งเขาเป่าไฟสิเป็นลมตาสวดตาดุนอยู่หั่น ดังไฟขึ้นจมบาทนี่กันแม่แกมันบ่เฮ็ดมันสิได้กินบ่ว่าซั่นได้บาทเด้ โอ้ยเป็นแต่อีดูตนศาสตร์ คันผู้ใดได้ยินก็นอนสิ่งฟังซะก่อนได้อย่าไปเถียงเพิ่นสิให้ คันเขาว่าโอ้ยเฒ่าก็อยู่สมเฒ่าแน่ว่าซั่น สิเฮ็ดเองดอกว่าซั่นให้ได้บาดนี่เสิร์ฟขี้โมกเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟขึ้น ลูกผู้ลางคนมันผัดอยากให้แน่มันเมื่อยนะ เฒ่าก็อยู่สมเฒ่าแน่ จะสุจมเป็นหลายสั่งบ่ไปบวชเป็นแม่ขาวอยู่วัดผู้นอเขาว่าเสิร์ฟขี้โมกขึ้นบาดนี่พญากรรมพญาเวรเอ้ยว่าซั่น ว่าเอาผู้ขาไปเถินจะแม่นนอนตายว่าซั่นลูกเขาสั่งอีเฒ่านี่ปานหมาโตสลึงเพิ่นหย่อหยันเจ้าของ ปานหมาโตสลึงเพิ่นว่า ผู้ใดสิไปซื้อหมาโตสลึงเนาะ เขาเอาคุตัวเอา โอ่งตัวไปแลก เพิ่นตีราคาเพิ่นต่ำเพิ่นน้อยใจให้ลูกให้หลาน อีเฒ่านี่ปานหมาโตสลึงว่าซั่นเขาสั่งว่าซั่น โอ้ยไปเฮาจะไปให้ตกนรกย่อนเด้ ฟ้าวไปอ้อย แม่เอ๋ยเจ้าเจ้าของอย่าให้ข่อยสิบาปสิกรรมข่อยบ่ได้เว้าให้เจ้าดอก เศร้าซะแม่ ข่อยตาบอดหูหนวกข่อยหลงทางข่อยได้เว้าได้ว่าไปเศร้าหลด พักตูนรกก็ปิดกึบหลด คันว่าสันอ้าเพอเวอร์ไว้เราได้คันเล่าได้ให้ เตรียมตัวสิดูเท่าลงนรก ต้องเลี้ยงให้เป็นได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เลี้ยงกายแล้วก็ต้องเลี้ยงใจเพิ่นนำตัว กายนั่นเลี้ยงบ่ยากเฒ่าๆแห้งเลี้ยงง่ายแขวเล่าบ่มี แนวแซ่บๆเราก็กินน้ำบ่ได้ดอก เรากินได้แต่กล้วยสุก กับแกงคูน แนวเรากินได้ มันเลี้ยงบ่ยากตัวเลี้ยงผู้เฒ่า เอาไม้แกนหล่อนให้แหนเราก็พออยู่อยู่ กับกล้วยสุก แขวกาโวบแก้มกาโวบแขวกาโวก ทั้งลุมทั้งเทิงร่วมกันเข่าเหลือสองสามเหล่ม กินยังก็บ่ได้กินได้แต่กล้วยสุกไข่แน่ว่าซั่น กับไม้แกนหล่อนแกนคูนแล้วพอได้แหน หามาตำให้เล่า คันว่าซั่นก็ไปกุมญาติตำให้จุกจุกดีๆเอาแม่ว่าซั่นโอ้ยดีใจหลาย ให้เจ้า หมั่นเจ้ายื่นได้คำได้คูนเด้อลาเอ้ยเราเสียให้พร เลี้ยงกายเลี้ยงบ่ยาก แนวเพิ่นมักหมักโม่ แขวเพิ่นบ่มีกินหมักโม่ยิ้มเดียวก็อิ่มดอกกล้วยสุกหน่วยเดียวก็อิ่ม แต่ใจที่บาดนี่มันเลี้ยงใจเลี้ยงยากยากเว้าบ่เป็นตะเขียดเราก็เครียด